Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี
ตานีคือกล้วยผี ในยุคปัจจุบันเนี่ย ทุกคนไม่ได้เสพความเป็นพิธีกรรมไม่ได้เสพความเป็นบายศรีไม่ได้เสพความเป็นงานแทงหยวกหรือไม่มีคนใช้หรือใช้น้อยลงมากนะครับมันก็เลยไม่เกิดรายได้ มันคือการเปลี่ยนโลกในเรื่องของ องค์ความรู้นะครับนำองค์ความรู้มาสร้างสรรค์เนี่ยซึ่งความแตกต่างจะทำให้เราอยู่รอด เรื่องคำว่ากล้วยเนี่ย มันเยอะมากครับที่จะเอาไปใช้สอยเขาครับแล้วก็สร้างอะไรได้อีกเยอะมากมายครับ
ผมว่าทุกคนรู้นะ ว่ามันเอาไปใช้อะไรได้บ้างมันอยู่ที่ลุกขึ้นมาทำหรือเปล่า
เราต้องลบคำนี้ให้ได้คือ ก็แค่กล้วย
มันไม่ใช่แค่กล้วยอะ
เรามองว่ามันคือต้นทุนเราที่เราจะต้องขับเคลื่อนและให้ทุกคนเข้าใจใหม่นะว่าจริงๆตานีเนี่ยมันไม่ใช่กล้วยผีมันเป็นกล้วยที่สามารถมาสร้างมูลค่าได้แล้วก็มีคุณสมบัติคือราชนีกล้วยเลยแหละเพราะผมเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ส่งมอบมาให้ผมเนี่ยเป็นของที่มีคุณค่าแล้วก็มีค่าสำหรับครอบครัวผมหรือกลุ่มผมมากก็คือเรื่องของบายศรีงานพิธีกรรมงานแทงหยวกต่างๆนั่นคือความเชื่อที่ผมเชื่อว่าบรรพบุรุษเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้กับผม และมาขับเคลื่อนจนให้เข้าในรูปแบบของสากลและปัจจุบันได้จนเป็นงานแฟชั่นขึ้นมา
เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดีวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสมิติของกล้วยที่ไม่ธรรมดาและไม่ง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปากแต่เป็นเรื่องของกล้วยในมิติมุมมองของคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมโยงความเชื่อและเทคโนโลยีธรรมชาติเข้าด้วยกันจนทำให้กล้วยพืช local กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่เหลือค่าของชุมชนช่างสกุลบายศรีตำบลเจ็ดเสมียนให้กลับมารักและหวงแหนต้นทุนวัฒนธรรมของตนใน Do Good Together ตอนตานีนวัตกรรมรักโลก
ผมธนกรสดใสนะครับหรืออาจารย์ก๊อฟนะครับบ้านช่างสกุลใบศรีนะครับ ก็คือดั้งเดิมเนี่ยผมเป็นเจนที่4นะครับดั้งเดิมปู่ย่าตายายทวดเนี่ยครับคือทำเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมเป็นหมอบ้านนะครับเป็นครูปราชญ์บ้านที่ทำเกี่ยวกับงานบายศรีแทงหยวกพิธีกรรมครับผมดั้งเดิม ก็มันสืบเนื่องมาจากดั้งเดิมที่นี่เป็นเชื้อชาติไทยเขมรเนาะแล้วก็ตรงจุดตรงที่ผมทำนั้นเป็นปางช้างเก่าซึ่งจะมีร่องรอยวิถีวัฒนธรรมแล้วก็ประติมากรรมที่เป็นปางช้างศาลประกรรมอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของไทยเขมรหรือพิธีกรรมเนี่ยจะใช้ต้นกล้วยเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ นะครับใช้ต้นกล้วยเพราะฉะนั้นในพื้นที่หรือท้องถิ่นก็จะมีต้นกล้วยอยู่เยอะซึ่งเป็นสายพันธุ์ตานีฮะจริงๆกล้วยทั้งหมดเนี่ยทั่วโลกมีประมาณ 1,400 กว่าสายพันธุ์ นะครับแต่ละภูมิภาคแต่ละท้องที่ท้องถิ่นดินสภาวะแวดล้อมมันแตกต่างกันก็คุณสมบัติก็จะแตกต่างไปเช่นกันแต่ในภูมิภาคณตอนนี้ที่เรารวบรวมไว้เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ตานีซะส่วนใหญ่ซึ่งสายพันธุ์ตานีมันจะสูญหายไปเพราะเนื่องจากกุศโลบายที่มันเกิดขึ้นมาจากว่าตานีคือกล้วยผี คำว่าตานีผีเนี่ยห้ามปลูกในบ้านมันเกิดจาก มาสมัยก่อนเนี่ยทุกบ้านทุกเรือนนะครับจะปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยหักมุกที่กินได้ไว้ในบ้านแต่ถ้าเอากล้วยตานีไปปลูกรวมเสร็จปุ๊บทุกกล้วยจะมีเม็ดกลายพันธุ์มีเม็ดหมดเลย นั่นคือกุศโลบายที่ผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณเลยบอกว่าห้ามเอามาปลูกในบ้านนะมันเป็นกล้วยผีเพราะคนไทยยิ่งห้ามยิ่งยุนะฮะเอามาปลูกรวมกันแล้วกลายเป็นกล้วยที่กินได้ไม่กินไม่ได้เพราะมันมีเม็ดตานีไม่นิยมทานผลนะฮะแต่นำเอาใบของเขาเนี่ยไปทำเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมทำบายศรีทำบรรจุภัณฑ์พวกห่อขนมหรือทำกระทงหรือทำงานประดิษฐ์ประดอยทั้งหมดนำตัวต้นหรือใบหรือตัวทั้งต้นทั้งใบเขาครับไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆอาทิเช่นใบตองเอาไปทำบายศรีเอาไปทำงานประดิษฐ์ที่เป็น สำรับนะครับเป็นเครื่องสูงส่วนลำต้นเอาไปแทงหยวกหรือเอาไปทำเครื่องพีกรรมหรือเอาไปทำพวกกระบะกระบาลแล้วก็บัตรพลีต่างๆซึ่งมันเป็นเครื่องสักการะชั้นสูงทั้งหมดนั่นก็คือสิ่งที่ต้นกล้วยตานีเหมาะสมแล้วก็ถูกตั้งว่าราชินีกล้วย เรามองว่ามันคือต้นทุนเราที่เราจะต้องขับเคลื่อนและให้ทุกคนเข้าใจใหม่นะว่าจริงๆตานีเนี่ยมันไม่ใช่กล้วยผีมันเป็นกล้วยที่สามารถมาสร้างมูลค่าได้แล้วก็มีคุณสมบัติคือราชินีกล้วยเลยแหละ ในยุคปัจจุบันเนี่ย ทุกคนไม่ได้เสพความเป็นพิธีกรรมไม่ได้เสพความเป็นบายศรีไม่ได้เสพความเป็นงานแทงหยวกหรือไม่มีคนใช้หรือใช้น้อยลงมากนะครับมันก็เลยไม่เกิดรายได้และขับเคลื่อนยากชีวิต ในการใช้ชีวิตประจำวันก็จะไม่มีรายได้ไม่มีอะไรครับมันเกิดวิกฤตตรงนั้นด้วยนะครับจนเกิดไอเดียนะครับแต่ในช่วงเกิดไอเดียเนี่ยมันก็ฝ่าจะตกผลึกได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาประมาณ 4-5 ปีแล้วครับกว่าจะมาได้ตัวปัจจุบันซึ่งเป็นตานีไทยแลนด์อันนี้นะครับมันเกิดวิกฤตนะครับที่ทำให้เราต้องดิ้นรนนะครับต้องลีนสิ่งที่ดีที่สุดจากตัวเราเนี่ยออกมาเพื่อนำไปแลกปัจจัยเมื่อมา ใช้ชีวิต เพื่อการอยู่รอดในโลกปัจจุบันครับผมจบ เคมีสิ่งทอ กับสิ่งที่เกิดเป็นโบราณต้นทุนคือต้นกล้วย นะครับนั่นคือความเชื่อ กับแฟชั่นผมก็เลยได้หนึ่งประโยคขึ้นมาว่าจากความเชื่อสู่งานแฟชั่น ที่เราคุยกันในกลุ่มนะครับคณะทำงานของพวกตานีไทยแลนด์ทั้งหลายก็คือ กล้วย จะต้องตอบโจทย์ปัจจัย 4 ให้ได้ ครับซึ่งทุกคนรู้แล้วว่าอาหารคืออะไรนะครับกล้วยสามารถตอบประโยชน์อะไรได้ยารักษาโรคสามารถทำอะไรได้เครื่องนุ่งห่มอย่างที่ผมใส่อยู่ก็มีส่วนผสมของกล้วย น้ำยางกล้วยเส้นใยกล้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายคืองานแฟชั่นก็คือที่อยู่อาศัยเป็นพวกวอลเปเปอร์หรือของตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่กล้วยตานีสามารถตอบโจทย์เป็นปัจจัย 4 ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าหรือเพิ่มคุณค่าให้เขาแล้วก็สร้างความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ให้กับตัวชุมชนเราด้วยซึ่งความแตกต่างจะทำให้เราอยู่รอด
อีกสักครู่เรามาดูกันว่าเจนที่ 4 อย่างพวกเขาจะสามารถนำความเชื่อที่เป็นตัวตนของบรรพบุรุษมาสู่แฟชั่นระดับอินเตอร์เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างไรสักครู่เดียวกับเรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดี Do Good Together ครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดี Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดี
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เรียนมาเนี่ยมันคือเคมีจริงนะฮะแต่เราไม่หยุดนิ่งนี่เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในกระบวนการหรือการทำงานหรือการที่ผมได้เรียนมามันคือเคมีสิ่งทอถูกไหมฮะเราก็มาดูในธรรมชาติว่าสิ่งไหนมันเทียบเท่ากับเคมีที่เราเรียนได้อย่างตัวด่างอย่างเงี้ยครับที่จะมาย้อมผ้าเนี่ยด่างมันคือ โซเดียมโซดาไฟ แล้วอะไรมันเทียบเท่ากับโซดาไฟได้ในธรรมชาติมันก็มีอยู่พวกขี้เถ้าพวกเง่ากล้วยที่เอาไปเผาแล้วมันเกิดความเป็นด่างขึ้นมาเงี้ยสามารถเอาไปเทียบเท่ากับโซดาไฟได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวกรดตัวมอร์แดนการย้อมก็พวกสนิมพวกสารส้มปูนกินหมากมะขามเปียกอะไรพวกนี้ครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราได้เล่าเรียนมาแต่เราเอามา แปลงสภาพที่ธรรมชาติให้เราเพราะฉะนั้น สิ่งแวดล้อมสำคัญสำหรับผมคำว่า eco หรือ ecology ก็สำคัญกับการทำงานธรรมชาติมากครับ มันคือการเปลี่ยนโลกในเรื่องของ องค์ความรู้นะครับนำองค์ความรู้มาสร้างสรรค์เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงโลกแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปขนขวายหรือไปนำเข้าอะไรจากที่ไหนหรอก สิ่งคำว่างาน eco มันคือ ecology คือระบบนิเวศถ้าเรารู้ระบบนิเวศในส่วนสิ่งแวดล้อมหรือชุมชนเราเนี่ยมีอะไรเราหยิบยกขึ้นมาใช้นะมันคือ eco นะฮะ ถ้าคนตีโจทย์คำว่า eco ให้แตกมันคือ ecology มันคือระบบนิเวศที่อยู่ในบ้านเมืองเรา ทุกคนคิดว่าทำใบสีสวยๆแทงหยกสวยๆแล้วก็ต้องทิ้งลงน้ำก็กลายเป็น เศษขยะไป แต่เรามองดูว่าในยุคของเรามันสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าที่ทำให้เศษขยะที่เราจะต้องลอยทิ้งเนี่ย เอามาทำเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มันจับต้องได้แล้วมีอายุการใช้งานที่หลายๆปีแล้วก็ใช้งานได้ตลอดเนี่ยครับผมใช้อยู่2ทฤษฎีใหญ่ๆนะฮะก็คือทฤษฎี1ก็คือ2ชก็คือนำความเชี่ยวชาญของแต่ละคนของปราชญ์ของผู้รู้หรือคนที่จบในแต่ละด้านเนี่ยมาช่วยเหลือกันนั่นคือ2ช นะครับแล้วก็ไปตอบโจทย์ของ3คก็คือผมเชื่อว่าผมสร้างอันนี้ขึ้นมาผมต้องมีคู่แข่งแน่ๆเราจะทำยังไงให้คู่แข่งเนี่ยเป็นคู่ค้ากับเราเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าหรือ ไปควบคุมเรื่องเกี่ยวกับราคาหรือต้นทุนอะไรกับเขาได้หรือรวมสินค้าให้เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็ขับเคลื่อน ไปพร้อมกันอย่างเงี้ยจนเกิดเป็นเครือข่ายขึ้นมา ที่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณไม่ถึง10เจ้าที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตานีหรือต้นกล้วยขึ้นมา ครับ ซึ่งมีไม่เยอะแล้วก็ยังไม่ได้ถูกขับเคลื่อนใดๆทั้งสิ้นที่ออกมาเป็นนวัตกรรมอย่างชัดเจนอย่างนี้ยังเป็นหัตถกรรมยังเป็นอะไรอีกหลายๆอย่างที่ทำจากกล้วยเราก็พยายามเอาองค์ความรู้ไปแลกให้เขาเพื่อให้เขาไปพร้อมกับเราเขาจะได้รู้ว่าประเทศไทยเรื่องกล้วยเนี่ยมันเป็นที่หนึ่งให้ได้ครับผมเป็นพืชที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับประเทศไทย อาทิเช่นอย่างข้าวหรือยางพาราให้ได้อันนี้คือกำลังรวมเครือข่ายคนที่รักกล้วยมันก็เลยสร้างคุณค่าทางจิตใจแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับคนที่ อยู่ในชุมชนด้วยครับที่ทำกระเป๋าแบรนด์ตานีนะครับซึ่ง เงินทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ตกที่ตานีอย่างเดียวครับยังกระจายไปที่ชุมชนเรามาร่วมกันโดยการมีการ แบ่งปันรายได้ให้กันนะครับผมก็คือมีทั้งผู้พิการทางสายตามีเด็กออทิสติกแล้วก็มีเด็กพิเศษแล้วก็มีชุมชนซึ่งเป็นผู้สูงวัยผู้สูงอายุแล้วก็มีผู้ตกงานหรือ คนที่ไม่มีรายได้อะไรอย่างเงี้ยครับจะรวมตัวกลุ่มคนพวกนี้ เท่ากับเป็นกลุ่มเป้าหมายหรือที่เกิดปัญหาหลักของสังคมครับนั่นคือการไปลดหย่อนความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมด้วยกลุ่มของเราเราตอบโจทย์อย่างนั้น เราไม่ทิ้งครับ
ไม่มีส่วนไหนทิ้งเลย
เอาไปต้ม
ฮะ
เอาไปต้มทำอะไรลุงเอาไปต้มอะไร
ทำกระดาษ แล้วทำเยื่ออะไรต่ออะไรต่างๆ
เอาไปทำกระดาษแล้วเอาไปทำอะไรต่อกระดาษอ่ะ
กระดาษก็เอามาผนึกไง
เอาไปทำเป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับคือ
อืม
Zero Waste ของตานีไทยแลนด์นั่นเองก็คือการที่ใช้ต้นกล้วยหนึ่งต้นให้มี
อืม
มูลค่าสูงสุดนะครับก็คือตั้งแต่ยอดจดโคนสามารถเป็นมูลค่าและคุณค่า
คือเราเลือกที่จะไม่ทิ้งเลยครับ
ไม่ทิ้งเลย
ไอ้น้ำของมันนะเวลานั้นก็สกัดเอามาย้อมอะไรอีก เนี่ยน้ำออกอย่างเนี้ย เป็นน้ำที่มันมาย้อมอะไรได้อะ
คือเราวาง
ไม่ได้มีงบส่วนใดมาช่วยใด
กันไว้ว่ารายได้ที่เกิดจากตานีเนี่ย เราจะกันไว้ 10% แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ 30% เป็นการกลับมา
คืนสู่ชุมชน
คือคืนสู่ชุมชนในการจ้างแรงงานหรือว่าซื้อวัตถุดิบหรือว่าอะไรก็ตาม อีก 10% เนี่ยเราการเก็บไว้เอาไว้สำหรับพัฒนาชุมชนซึ่งศูนย์เรียนรู้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา ลานวัฒนธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา
ทำให้ชุมชน
การทุนการศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา
ไอ้ปัจจัยตรงนี้ที่แบ่งปันเนี่ยครับ
ซึ่งใช่เขาก็มานะเขาก็มาเนี่ยยังมาช่วย
กลับมา
ทั้งแรงทั้งคิดเพราะว่าทุกครอบครัวก็จะได้รายได้จาก
ต่อเนื่อง
ทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกทั้งผล แล้วปลีด้วย
เรื่องคำว่ากล้วยเนี่ย มันเยอะมากครับที่จะเอาไปใช้สอยเขาครับแล้วก็สร้างอะไรได้อีกเยอะมากมายครับใช้ไงให้แตกต่าง ต้องใช้คำนี้
ผมว่าทุกคนรู้นะ ว่ามันเอาไปใช้อะไรได้บ้างมันอยู่ที่ลุกขึ้นมาทำหรือเปล่า แล้วก็
ก็แค่กล้วย
ใช่ทุกคน
คำนี้แหละครับที่ทุกคนในกลุ่มจะบอกว่า เราต้องลบคำนี้ให้ได้คือ ก็แค่กล้วย
มันไม่ใช่แค่กล้วย
ลายก็คือข้างในเขาเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีลาย
เนี่ย อันนี้ไม่มี
ก็คือเราเอาตรงนี้
มันจะ ใช่เราเอาข้างในไปทำนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องฝาน
ฝานออกเพื่อจะใช้ตัวนี้เพื่อให้มันบางสามารถไปขึ้นแผ่นได้
อ๋อ
อันนี้ครับส่วนตัวที่เราเอาไปขึ้นแผ่นเสร็จแล้วล่ะมันมีนวัตกรรมซึ่งเป็นโนว์ฮาวของตานีเนี่ยมันคือการนำสารประกอบที่อยู่ในน้ำยางของตานีนะครับไปเป็นส่วนผสมซึ่งมันเพราะว่าน้ำยางของตานีมันมีเขาเรียกว่า
ที่มัน
สารแอนตี้แบคทีเรียแล้วก็เชื้อราอยู่เราก็ไปสกัดให้มันเข้มข้นขึ้นแล้วก็ไปผสมกับตัวที่มัน อัดรีดด้วยความร้อนเพื่อทำให้ตัวผิวของเขาว่าเป็นนาโนขึ้น ครับ มันคือนวัตกรรมที่เราใช้คุณสมบัติของธรรมชาติเนี่ยมาประกอบกับธรรมชาติเพื่อให้เขาคงทนในสภาวะของการใช้งานหรือฟังก์ชันต่างๆได้อันนี้ครับคือสิ่งที่เราได้เทสกันมาทดลองกันมา
ก็คิด ก็ลองผิดลองถูกกันมา5 ปีครับ
แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ success 100% เพราะเรายังมองว่า เราอยากได้ไปกว่านี้ เราอยากให้มันทนต่อการกรีดแบบคมได้อะไร
สำหรับลวดลายที่ปรากฏบนกระเป๋าแต่ละใบก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เพราะธรรมชาติจะเป็นผู้ขีดเขียนทำให้เกิดลวดลายต่างๆ ทั้งลวดลายหิมาลัยและลวดลายสนิม ที่คุณกอล์ฟและเพื่อนๆนำมาเรียงร้อยความเชื่อ ปรากฏบนกระเป๋ารูปทรงกำปั่น สร้างมูลค่าให้กับกล้วยท้องถิ่นครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ความเชื่อมันคร่ำครึมันโบราณ คนรุ่นใหม่ก็มองข้ามอยู่ดีไม่สนใจเพราะเมื่อไหร่ที่ความเชื่อมันประกายเป็นแฟชั่น เขาเริ่มสนใจละเพราะว่าเขามองว่าเอ้ยมันอยู่ในวิถีชีวิตเขา มันคือแฟชั่นมันคือหาเลี้ยงชีพได้มันเอาไปต่อยอดทำงานหากินได้ เราถึงได้พยายามทำให้มันเป็นแฟชั่น เพราะว่าเราอยู่กับมันทุกวันสิ่งที่เรามองเห็นมันทุกวันเนี่ยเรามักจะมองข้ามมันไปเรามองไม่เห็นประโยชน์ของมันเราก็มองไม่ได้คิดว่ามันจะเอามา
คุ้นเคย
ทำเป็นอาชีพหาเลี้ยงตัวได้ พอเรามองข้ามไปเราก็จะไปมองหาสิ่งอื่นก็ถึงได้เกิดว่า แรงงาน รุ่นใหม่ไปเข้าไปอยู่ในเมืองเข้าไปอยู่ในเมืองใหญ่เข้ากรุงเทพเพื่อที่จะไปหางานอยากทำงานอื่นๆที่ไม่ใช่งาน เดิมๆที่ซ้ำๆกับทุกวิถีชีวิตที่เกิดมา กลายเป็นว่าทุกคนก็ออกไป แต่เราเนี่ย เป็นคนทำให้แรงงานพวกนั้นน่ะ
กลับบ้าน
กลับมา ทำกลับมาสู่รากเหง้าของตัวเอง
ต้องไปขายแรงงาน
กลับมาใช้ ทรัพยากรที่มีอยู่รอบตัวเนี่ยกลับมาทำงานที่ท้องถิ่น
กลับมาอยู่กับครอบครัว
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี
โอ้ลองผิดลองถูกเจ็บกันแล้วคือถ้ามองข้างหลังผมพุนนะฮะจริงๆตานีที่ว่าเป็นกล้วยผีเนี่ยเขาให้คุณประโยชน์ทิ้งไว้ในแผ่นดินไทยเนี่ยเยอะมากเพราะผมเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ส่งมอบมาให้ผมเนี่ยเป็นของที่มีคุณค่าแล้วก็มีค่าสำหรับครอบครัวผมหรือกลุ่มผมมากก็คือเรื่องของบายศรีงานพิธีกรรมงานแทงหยวกต่างๆนั่นคือความเชื่อที่ผมเชื่อว่าบรรพบุรุษเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้กับผม และมาขับเคลื่อนจนให้เข้าในรูปแบบของสากลและปัจจุบันได้จนเป็นงานแฟชั่นขึ้นมาก็คือจากความเชื่อสู่งานแฟชั่น
สิ่งที่เราโดนจับ กลับมาก็คือ แค่กล้วย อยากจะให้ทุกคนเข้ามาเห็นว่ากระบวนการตั้งแต่ต้นจนได้กระเป๋าหนึ่งใบไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกๆขั้นตอนมี
ความละเมียด
กระบวนก
มีกระบว
ละไม
าร
นการมีความประณีต
มีความ ปาณีต หลาย ๆ อย่างคือ มันมีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ในกระเป๋าหนึ่งใบ มันไม่ใช่แค่ ต้นกล้วย ที่ทุกคนเข้าใจค่ะ
ตานีไทยแลนด์มันคือความภูมิใจของพวกเราชุมชน
ใช่
วิสาหกิจชุมชนช่างสกุลบายศรีแล้วก็ชุมชนชาวเจ็ดเสมียนโพธารามนะครับ
ครับ
เพราะว่า ทุกครั้งที่ของของเราเนี่ยไปอยู่ในสายตาของทั้งระดับประเทศทั้งระดับโลกเนี่ย
รอยยิ้มเนาะ
ชาวบ้านทุกคน ยิ้มภูมิใจแล้วช่วยกันติชมว่าฉันต้องแก้ไขตรงนั้นฉันต้องแก้ไขตรงนี้ฉันอยากให้อันนั้นเป็นอย่างนี้ฉันอยากให้
มี feedback กลับมาแล้วรู้สึก
ลูกนี้ฉันทำอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ย คือทุกคนมาช่วยกันวิจารณ์ช่วยกันมาช่วยทุกคนตามดู
ชุมชนผู้คนของผมคือทุกคนกล้าที่จะติกล้าที่จะ ว่ากล้าที่จะ
เสนอความคิดเห็น
เสนอความคิดเห็นอันนี้คือสิ่งที่ต้องบอกกลับไปว่านี่เป็นสิ่งที่ยั่งยืนของผมที่มันจะยั่งยืนเพราะทุกคนกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำ
เพราะเขารู้สึกว่าเนี่ย
นี่เป็นเขาเป็นส่วนร่วมไง
คือของเขา
เพราะผมพูดว่าตานีไทยแลนด์มันเป็นของสยามที่ทุกคนต้องช่วยกันรักษาและขับเคลื่อน
จากเรื่องกล้วยกล้วยมิติด้านเดียว กลายเป็นวัฒนธรรมตานีรักโลก ที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ ถอดรหัส DNA ต้นทุนทางวัฒนธรรมของช่างสกุลบายศรีที่สืบทอดต่อกันมา ในรูปแบบบริบทที่แตกต่างให้ทันยุคทันสมัย กลายเป็นอัตลักษณ์ที่แฝงตัวตน และมีความเป็นไทยอย่างชัดเจน นี่แหละครับ หากเราเรียนรู้ที่จะแตกต่าง และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเชื่อว่าความเป็นตัวตนของเราไม่หายไปไหน และอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ
มันคือตัวตนของตานีจริงๆ เพราะผมพูดอยู่แล้วว่าตานีถอดสระออกนั่นคือตนเนี่ยคือความยั่งยืนคือตัวตนของตานีแหละครับที่หล่อหลอมขึ้นมาแล้วก็ทำร่วมกับชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นพลังที่เหนียวแน่นแล้วก็สามารถถ้าทำคนเดียวสิความยั่งยืนไม่มีหรอกแต่อันนี้มันทำร่วมกันทั้งชุมชนทุกคนเห็นทุกคนทำทุกคนรู้ทุกคนตอบได้ นั่นคือพลังครับที่ทำให้ยั่งยืน ที่ผมพูดอยู่ในเลข9ตัวนี้มันคือปรัชญา ทั้งหมด 4,000 โครงการของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นคือคัมภีร์ของคนนะฮะของมนุษย์ เราจะดึงสิ่งที่ มันสามารถใช้กับเราได้เนี่ยอย่างสัมมาชีพเนี่ยผมดึงออกมาเราก็มาแปลงมาถอดรหัสคำว่าสัมมาชีพในโครงการของพ่อหลวงเนี่ยครับว่าจริงๆแล้วสัมมาชีพคืออาชีพชอบเป็นอาชีพที่ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมและก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นผมว่ามันคือ จุดเหตุหรือจุดสำคัญที่ทำให้เรามีปัญหาซึ่งกันและกันในโลกมนุษย์ คือการเบียดเบียนนั่นคือการเห็นแก่ตัว มันก็จะโยงไปถึง3คอทำไมถึงต้องเกิดเครือข่ายล่ะ เพราะเราไม่เบียดเบียนเราไปร่วมกันเราไปช่วยกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเบียดเบียนคนเนี่ยมันคือ สัจธรรมหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ย ฆ่าฟันกันตีกันเพราะผลประโยชน์ แต่ถ้าผมมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยหรือสร้างให้ทุกคนได้สัมผัสเขาจริงๆการไม่เบียดเบียนเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมีแต่ความอบอ้อมอารีแล้วก็แบ่งปันซึ่งกันและกันได้อย่างเงี้ยครับเราไม่ได้โตคนเดียวเราโตไปพร้อมๆกันกับชุมชนแล้วก็คนที่ทำงานร่วมกัน
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี